ช่วยด้วย
แล้วคนตัวเหม็นซิตี้อ่ะเหม็นซิตี้
ช่วยจุดเลย เลย
พี่เซิร์ฟพี่เชื่อผมไหมตั้งแต่พี่จุกมีรถนั่นน่ะ
แกขับบนกาลาดอะแล้วแกบีบแต่ตัวกาลาด
เหมือนคนไม่เคยมีรถไอ้เหี้ย
โอ้ยควายเอ้ย
นี่ไง ดูดิมึงว่ามันเลือนปะ
ดูดิดูดิดูดูดู
เฮ้ยจะแจ้งใบแม่งเลยอะแม่งสลดเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมันใบอะไรวะเดี๋ยวกูแจ้งเลย
ไอ้ ตอนผมไม่มีอาวุธโอ้โหโอ้โหตีแบบยังกับหมา
ไอ้เหี้ยจุก ไอ้เหี้ยจุกไอ้เหี้ยจุกลงคันแรกไอ้เหี้ย
ตอนตอนไม่มี ตอนผมไม่มีตีตอนตอนผมไม่มีอาวุธตีผมยังกับหมาทำอะไรก็ตีไปไหนก็ตี นี่ไงผมมีแล้วเนี่ยเอาไหม
เรายางไม่แตกวะ ตอนเหี้ยจุก ได้เหรอไม่เคยขับรถอติเลยต้องลอง ไอ้ไอ้ไอ้มึงใหญ่มึงใหญ่ชุบมันมึงไม่ต้องชุบมันไอ้ไอ้ถ้าอยู่อยู่อยู่เฉยเฉยอยู่เฉยอยู่อยู่เฉยมึงใหญ่ชุบมันนะมึงไม่ต้องชุบมันนะ
ได้เลยครับพี่
ไอ้ขึ้นรถพี่ดิขึ้นรถพี่ดิขึ้นรถพี่ดิ
อ๋อได้พี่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  เผาเลยเนี่ยรถคุณโตเหม็นน่ะ
เออ ไอ้เหี้ย ไอ้นี่หน่อยไอ้เหี้ยคือเอาบุญขึ้นรถใหม่หน่อยไอ้เหี้ย
ทำบุญหน่อยทำบุญหน่อยแล้วคนโตเหม็นแล้วคนโตเหม็นแล้วคนโตเหม็น
เอา รับรถเอาชัยหน่อย เผาได้ เผารถมาหน่อยเผา
เผาเลยเนี่ยเผาเลย
โอ้เหลือเกินไอ้เหี้ยรถ
ไม่มึงต้องเผาสองรอบแบบเผาแบบ จนมันแบบว่า เผาที่ทีอ่ะเผาที่ทีอ่ะ
อะไรพี่
เผาที่ทีเผาที่ที
ให้ให้ผมอันนี้เลยพี่สัก
เอา เออเผาแบบทีทีเลย ทีที อ้าวไปไหนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถังเนี่ยอีกนึงไอ้เหี้ยไปเพี้ยนว่ะ
หาย
เอาเผาที่ทีที่ทีทีที่ทีโอ้มึงเผาไม่เป็นเลยเธอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ได้ไหมน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอบคุณนะครับคุณคุณเก่งนะครับกดสายเดือนแรกนะครับขอบคุณมากนะครับเฮ้ย มันไม่ระเบิดเหรอวะ
น่าน่าจะเดี๋ยวผมอันนี้ ไม่ได้ครับพี่
ระเบิดยัง
ผมเห็นล้อมันในนี่ครับพี่แต่น้ำมันไหลไม่อยู่เอ้ย
เออ เอ้ย
ระเบิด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  ไปดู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 
ช่วยด้วย
แล้วคนตัวเหม็นซิตี้อ่ะเหม็นซิตี้
ช่วยจุดเลย เลย
แล้วคนตัวเหม็นซิตี้อ่ะเฮ้ย ไหวปะวะ
แล้วโคตรดีไอ้จุบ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 เหี้ย
อ่ะชุบเลยชุบเลยชุบเลย
จุบเลย จุบได้จุบได้จุบได้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไปจ่ายแปลงเพศห้าหมื่นบาทเธอไอ้เวทอยู่ไหนวะไปเป็นผู้หญิงกันดีกว่าปะ
ฮะ
อ๋อแล้วมึงทำมึงทำแล้วกูทำเหี้ยอะไร
ใครทำ
ที่แข่งอยู่มั้งตอนนี้ไปไปลองไปดูก็ได้นะ
อะไรใครทำ
แปลงเพศสองแสนละเซิร์ฟเพื่อน
ไม่ทำ
อะไรนะ
แปลงเพศสองแสนละเพื่อน
ใช่เหรอไอ้เหี้ยคุ้มไม่สัตว์ทัศนะ
เขาไม่เช็คเลย
เงินรางวัลสามล้านสามอ่ะที่หนึ่ง
ว่าไงว่าไง
เขาบอกว่าขาดตัวสำรองอีกสองคนนะพี่ผมลงชื่อไปแล้ว
เออ
เอาใครอะพี่
ลงใครก็ได้สัตว์แค่สำรองอ่ะสุดท้ายแล้วมันมากันครบอยู่แล้ว
บอกไปแล้วแข่งรถปะ
ใช่ใช่บอกแล้วใช่ปะใคร
พี่เป็ดพี่เป็ด
สวัสดีครับน้องชายผม
ไปอีกคนนึงไม่มีอ่ะ
ครับผม
สมัคร
อะไรเงี้ย
ได้
ไม่มีคนอยากไปอ่ะ
ว้าวเฮ้ยแล้วตีอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
กติมายังวะใครมีเบอร์ตีปะ
เบอร์สี่เบอร์สามสี่ห้าครับ
ตัวหาได้เด็ตัวหาได้เด็ว่าแกมาจะได้คุยอะไรเนี่ยนั่งอะไรตายอยากกันอีกแล้วไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับอาตีเออพี่เซิร์คให้อาตีมาเจอที่นี่เหรอ
มากะลาเดมากะลาเดแจ็คมาแล้วจะได้คุยเลย
กะลาก้าอะไรครับพี่เซิร์คเรียกโอ้อาตีเป็นพิธีกรพี่พิธีกรแข่งต่อยมวยอ่ะพี่เซิร์ค
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนครับอาตี
ทีซีทีซีที่
เออกูดูผู้หญิงต่อยอยู่กับกูดูผู้หญิงต่อยไอ้เหี้ยมันเป็นคนมันไม่ครบอีกแล้วอาติมันเป็นพิธีกรต่อยมวยอยู่
พี่แจ็คอยู่ตลาดเหรอพี่
เออ
เขาบอกให้มาเรียก
เจเรียกรวมเลย
อ่านะครับพี่
ได้เวทเลียวผาดอยู่ไหนวะไม่เห็นมันเลยไอ้คนมีไฟอ่ะ
เรียกรวมอ่ะพี่
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยว
ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าให้เรียกรวมเลย
อ๋อเอ้ยผมพิมพ์ในดักแชทไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ละไอ้เวทเลียวผาดไปไหนอ่ะไหนไอ้คนมีไฟอ่ะ
ไปพักไปพักแล้วพี่
โอ้ยสัตว์เอ้ยมีไฟสองวันไม่เรียกมีไฟนะ
Jackeyy สวัสดีครับ
ไอ้ Jackeyy มีอัปเดตอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อนะพี่พี่เทิร์
อะไรนะ
เดี๋ยวเอาต่อพี่
ยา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 
ขอสองใบ
อะไรกระจอกมาดิ
สรุปรถมันดีปะ
เพราะตอนนี้เป็นรถฟาร์มไหมพี่
อ๋อ
ตัว
สามร้อยโลเลยนี่
มันกึ่มไหม
แอตตันดีเหรอ
อะไรคือรถ
นายโย
feel ดีอยู่นะพี่เลี้ยวเลี้ยวได้อยู่เหินไกล
ตาโยตาโยจะออกจาก เจ เค ยัง
ฮะ
ตาโยจะออกจาก เจ เค ยังถามเนี่ยถามเนี่ย
ไม่ออก
อ๋อ
อยู่
อยู่ดีครับ
สวัสดีครับทุกคนก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
และไอ้เฮียบ๊อบไปไหนวะไอ้ตัวที่แบบว่าตัวตั้งตัวตีประชงประชุมเป็นเรื่องเป็นราวอะอะกูไม่เคยเห็นหน้ามันเลยไอ้เฮียน่ะ
ตอนแรกเจอ
กอลีมันอยู่นี่กอลีมันอยู่
กอลี
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นเลย เติมเติมไปห้าหมื่นครับ
กูเห็นมันที่ฟาร์มนะ
ไม่เคยฟาร์มอยู่แต่กับหญิงไอ้เหี้ยเนี่ยฟาร์มเฟิร์มอะไรกับอะไรนะเมียเมียเมียมันชื่ออะไรนะเมียมันอะ อยู่อยู่โอโม่อะ
เมียเมียชื่อเมียพี่
แต่ไม้อยู่โอโม่นะพี่เซิร์ฟ
ชื่อเมีย
อะไรนะ
เมียชื่อเมียพี่
เมียมันอะ
ชื่อเมีย
ไม่รู้กูเห็นมันชอบไปอยู่ที่โอโมโอโมอะมันคือแก๊งอะไรนะไอ้เหี้ยแก๊งแดงๆอะ
ก็โอโม่ไงพี่
ใช่โอโม่
ใช่เหรออยู่โอโม่
ใช่
โอโม่โอโม่
หรอ
ใช่
มึงรู้เรื่องเหี้ยอะไรมึงรู้เรื่องเหี้ยมั่งเนี่ยฮะไอ้เหี้ยโช
พี่พี่เซิร์ฟพี่เชื่อผมไหม
อ่ะ
ตั้งแต่พี่จุกมีรถนั่นน่ะ
ผมเห็นแก แกขับบนกาลาดอะแล้วแกก็บีบแต่ตัวกาลาด
เหมือนคนไม่เคยมีรถไอ้เหี้ย
แล้วคือถ้าเป็นคนอื่นมันไม่อะไรเลยพี่แต่มันเป็นพี่จุกไอ้เหี้ย
เออ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยกูหลุดเลย
ให้มันได้รวยหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รวยในชีวิตที่สุดออกมาแล้วนะ มันถือสมบัติมาร
วยใช่ไหม โอ้ยควายเอ้ย
ดูดิว่ามันเหลือ
ดูดิดูดู
เฮ้ยเดี๋ยวแจ้งใบแม่งเลยอะแม่งสลดเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมันใบอะไรวะเดี๋ยวกูแจ้งเลยไอ้เหี้ยดิ
นี่ควรจะต้องทำงานกับมึงเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ดูมันเอาอีกแล้ว
ดูดิไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วว่าแกขับเข้ากระดาษแล้วบีบแต่จริงเว้ย
ต้องแจ้งใหม่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอสัตว์นี่ไม่เลิกเดี๋ยวกูจะไปบ้องถึงที่เลยนะไอ้เหี้ย
พี่โดเอาอะไรพี่เอาอะไรพี่พี่โด พี่ดูดู
มันต้องไปบ้องหูมึงถึงที่ไหมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
พี่นี่ โคตรตัวส้นตีนเลยไอ้สัตว์
กูจะตาย
ส้นตีนจัดเลยนะตกแม่ง ส้นตีนจัดไอ้เหี้ย
ไอ้ชาลีอยู่ไหนวะ ไอ้ชาลีอยู่ไหนวะ
ผู้ชายต้องสาบ
ส่งโลมาได้ไอ้สัตว์
มันรั่วไอ้เหี้ยจุกอะ
ครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอาติมาไม่ได้อาติเป็นพิธีกรอยู่ไหนแจ็ค ไม่เอาอะไรแล้ว
แข่งตบ
เดี๋ยวเราคุยอะไรเสร็จเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าหนึ่งจุดศูนย์ดีกว่าวันเนี้ยเฮ้ยเหี้ยพ่อมึงตายไงเหี้ยจุกไอ้สัตว์อ่ะเหี้ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ยเหี้ยมึงชนเหี้ยหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวก็วนกลับขึ้นมาบนไฮเวย์อี
อ๋อมันคงแค้นมั้งมันไม่เปิดไม่ได้รถอีกคันนึงเปิดได้รถดูด
ไอ้เหี้ยครับ ไม่หยุดนี่ยังโคตรตีนนะ มันเห่อะแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วไอ้เธอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกอะ
เมื่อชั่วโมงที่แล้วพี่
เราไปนั่งสี่พี่ไปนั่งลำ
มึงดูมันมึงมึงอยู่ ไอ้เหี้ยจุกมึง
กูมาก็มายิงกูไม่หยุดไอ้สัตว์กูจะขี่ไปที่อื่นแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรไอ้
สัตว์มายิงกู
มันเหี้ยอะไร
จุกพี่โนเองพี่โนยิงจุกใจเย็น
ฮะแล้วมันเหี้ยอะไรยิงไม่ได้เหรอ
อะไรพี่
จะยิงจะตาย
อะไรพี่อะไรพี่
เออ
ตาย
อะไรพี่
คนอื่นคนอื่น
เออเยี่ยตอนชนคนอื่นไม่คิด
เอามาดิเหี้ยมาดิเอามาดิเหี้ยจุก
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยจะตายแล้ว
ไม่ต้องไปให้มันไม่ต้องไปให้มัน
มึงชนกู แล้วมึงมาขอยากูนะไอ้เหี้ย
ถนนไอ้สัตว์มึงไปมึงมึง
เปล่าเรื่องอะไร
การถนนก็ชนมึงดิ
กระเป๋าเรื่องอะไรควายก็ถามเนี่ย
กูไม่ได้ยินเลขสามห้าสาม
ไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้มัน
สามห้าสามเอามาอย่าตาย
ผมมีเยอะผมมีเยอะ ไอ้จุกมึงเติมกระชาไปเท่าไหร่
แค่ขาดแค่พี่ตี
พันหก
พันหกป่ะ ใช่เหรอ
เออ
พันหกร้อยลูก
เออ
มันบอกเดี๋ยวมัน
อุ้ยหมื่นหกมึงได้รถประกอบเลยเหรอ
โควิดพี่
โอ้โหเหี้ยโชคดีจัดไอ้เหี้ย
มาแต่มันขอให้มันหายก่อน
ได้ได้มาเท่าไหร่
ห้าหมื่น
บอสว่าไงครับ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ใช่เหรอเสร็จ
เออ
วิ่งบริเราไม่ได้เหี้ยเหรอ
เออ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าไงเอ่ย
ไม่มีอะไรเลย